กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะมารีวิวทุเรียนทองลินจงนะครับ
ดูครับนี่ โอ้ สีสวยด้วย โอ้ ดูครับนี่
มาครับ มาดูกันสักเม็ด
เห็นไหมเนี่ย โอ้โห ดู โอ้โห สวยจริงๆ ครับนี่
มาครับ ถึงเวลาครับ โอ้ย ชิมครับ โอ้โห เนื้อร่อนด้วย เต็มปากเต็มคำแน่ หวานนำมาก่อนเลย แล้วก็มัน แล้วก็เหนียว รสชาติเข้มข้นมาก หวาน หอม ครีมใช้ได้ มีความมันนิดๆ ที่สำคัญหวานเข้มมาก โอ้โห อร่อยครับ ทองลินจง หวาน แล้วก็เป็นครีมมันๆ มาครับ รสชาติเข้ม ยิ่งเคี้ยวยิ่งหวาน โห อร่อยมาก สีสวยด้วยครับ นี่ครับ ทองลินจง อร่อยมาก คลิปหน้าจะพาไปรีวิวทุเรียนอะไร อย่าลืมติดตามชมนะครับ ป๊อบพาเปิบ